นี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลย วันนี้ก็อยู่กับน้องมุกอีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมอยู่ที่เกม Diamond Sticky นั่นเองนะคุณผู้ชมวันนี้พกทุนมาที่
Okay.
หนึ่งแสนหกหมื่น <laughs> ที่มุกกดไปแล้วก็คือวันนี้มุกจะเริ่ม bet ที่ สองพันสองร้อย เลยนะคุณผู้ชมเนาะก็เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มุกด้วยนะคุณผู้ชมเหมือนเดิมเลย เอาไปเลยแล้วกันนะระหว่างนี้เราก็จะพูดไปก่อนเพราะว่าเรากดแบบ หมุนไปยนรัวๆยาวๆไปเลยนะคุณผู้ชมเนาะ ย้ำอีกครั้งนะใครที่สงสัยว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีทดลองหรือเปล่าไม่ใช่นะคุณผู้ชมคือบัญชีนี้คือบัญชีจริงๆของมุกเลยนะคุณผู้ชมคือมุกเล่นกันที่นี่มาอย่างที่ทุกคนเห็นหลายๆคลิปก็คือเยอะมากๆมากๆเวอร์นะ อ่ะหมุนไปก่อนเผื่อจะมีฟีเจอร์อะไรว้าวๆมาตอนนี้ยังไม่ขึ้นไม่ลงนะคุณผู้ชมยังอยู่แบบ เท่าเท่าเดิม ขยับเป็นไหมไม่เอาดีกว่าปรับเป็นหมุน auto แล้วกันเนาะ เออแล้วทุกคนมุกลืมเล่าให้ฟังคือที่เนี่ยที่ที่มุกเล่นเนี่ยคือดีมากเลยนะคุณผู้ชมคือ free spin เอ้าคุณผู้ชม ได้ free spin เฉย เนี่ยกำลังจะ โอ้โห เฮ้ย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  เพชรเยอะมาก เฮ้ย เฮ้ยเอาจริงดิ free spin ไปเลยคุณผู้ชมโห บวกมา หนึ่งพันห้าร้อย ไปต่อ โอ้โหก็คือเกมเนี้ยถ้า free game ได้วายเยอะๆอย่างเงี้ยคือเจ๋งมากเลยนะคุณผู้ชม ไปต่อนะ ปึ้ง เฮ้ยบวกมา สามหมื่นสี่พัน แล้วนะเนี่ยอีกสี่ครั้งโอ้โห เพชรเยอะมาก ไปต่ออีกเรื่อยๆเลย โอ้โหบวกมาอย่างเยอะตอนนี้ เชอรี่ ไปต่อ อีกครั้งหนึ่งสุดท้ายนะคุณผู้ชมโอ้โห คือตอนนี้ว่าไม่ได้นะคุณผู้ชมรางวัลชนะของเราทั้งหมดคือ หนึ่งแสนสามพันห้าร้อย นะ โอ้โห stop เลยสำหรับเกมนี้มุกคิดว่าเอาไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าใครอยากร่วมสนุกอะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างไปร่วมสนุกกับเขาได้เลยนะอย่างที่บอกคุณผู้ชมแตกเยอะขนาดเนี้ยมีแสนถอนแสนแน่นอนนะคุณผู้ชมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยวันนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย